บายดี FC เมื่อทูทุกคนเนาะ ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเด้อ มาอัปเดตอาการนกเนาะ เมื่อวานนี้เหี่ยวๆทุกคนนี่มื้อนี้ดีแล้วแห้งเลย ตกใจมันเนาะเมื่อวานนี่เห็นมันเงาๆนะเอ็ดขนฟูอยู่ มื้อนี้ดีขึ้นหลายแล้วทุกคนสดชื่นเลยนกกันมัน ตัวอยู่แจ่พุ่นเนาะนกแม่เนาะ แจ่พุ่นแหละ เมื่อวานเอ็นเงาๆอยู่เมื่อวานตัวผู้ฮ้องก็แบบ จักเป็นอะไรนะอาการมันนะหรือเป็นน้ำแดดฮ้อนอากาศฮ้อนพ้นเนาะ นกมันก็ เหงากันนั้นเนาะ แต่ตัวผู้สดชื่นอยู่มื้อนี้ก็ มาก็แข็งแห้งแล้ว ทั้งตัวผู้ตัวแม่ตัวแม่ก็สดชื่นขึ้นแล้วเนาะ เมื่อวานตกใจหน่อยนึงเนาะว่ามันเป็นหยัง ยันเป็นน้ำอากาศเนี่ยแล้วก็ <coughs> หลายอย่างเนาะอากาศร้อนมันหลายมือนะ นกมันขังในกรงมันก็ร้อนเอา ห่างกายมันก็เนาะ นะ แต่มันยังบ่ทันไข่เลยทุกคนนกนะยังบ่ทันไข่เนาะ แต่มันก็ หางมันสิแปลงแล้วแหละเดี๋ยวนี้มันบ่แปลงแล้วหางมัน ว่ายังอีก ประมาณ ยันหมดเดือนนี้มันสิไข่อยู่บ่เนาะถ้ารอลุ้นเนาะ เฮาก็หากับผสมครั้งแรกนะเพาะครั้งแรกเฮียนเพาะครั้งแรกเนาะ แต่เทื่อก็มีแต่เลี้ยงแล้วละเลี้ยง ไปต่อได้มากับแบ่งออกจนหมดเนาะ มาปีนี้ลองมาผสมเบิ่งว่า มันสิเป็นแนวใดมันสิออกบ่ มันสิไข่บ่เนาะ นี่แหละเนาะ FC ทุกคนเนาะนก คู่เขาว่าจะแบ่งคู่ละ100นะแต่บ่มีไผเอาเนาะ วันนี้เฮาสิบ่แบ่งแหละเฮาลองสิมาเพาะผสม เอาลูกมันเบิ่งเนาะ สองตัวเนี่ย ตอนเฮาว่าสิแบ่งให้ FC เนาะ FC ก็บ่มีไผเอา แบ่งคู่ละ100ยังบ่มีไผเอาเนาะตอน เดี๋ยวนี้เฮาเก็บไว้ก่อนเนาะขอเก็บไว้ก่อน ขอเก็บไว้เพาะเบิ่งลูกมัน ตอนนี้ก็เอ็ดหางแล้วเอ็ดหยังแล้วเลยเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกบ่นานเกินรอเนาะทุกคนได้เห็นแก้มขาว หลายคนเขาไปต่อเขาก็ได้แล้วอยู่ป่านะ มีแล้วลูกมันเริ่มลูกมันใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้นะแก้มขาว แต่เรายังผสมอยู่นี่นก หางมันอยู่กับตาสีเขียวเนาะทุกคน ช่วงนี้อากาศร้อนร้อน เป็นตามตอนนกลงดีเนาะช่วงนี้ ตอนนกก็คือสิได้ดีเนาะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ช่วงลูกใบนะ ลูกใบแก้มขาวใหญ่ แต่เขายังเพาะนกอยู่ นกต่อเขาก็ไว้ในเนี่ย ช่วงนั้นอยากแบ่งคู่ละ100นะนี่นะ ทางนกต่อเขาเลยว่าอยากปล่อยออก FC ก็ บ่มีใครเอาให้เนาะบ่มีเพิ่นอันนั้น แล้วเขาก็สิเก็บไว้เลี้ยงแหละทุกคนบัดนี้ เก็บไว้เลี้ยงต่อ ให้ FC เบิ่งแก้มขาวเลยเนาะบัดนี้ อีก 2-3 ทิศข้างหน้า ได้เป็นเลาะล่าแกะนกแก้มขาวแล้วบัดนี้ เริ่มลงหางแล้วตัวแม่ ยังเข้าแปลงห้างอยู่ทุกคนเอ้ย ยังแปลงอยู่หน่อยหนึง ช่วงนี้บ่มีคลิปแบบไปต่อนกให้ FC ทุกคนเบิ่งเด้อ อย่าพาเบื่อกันเด้อทุกคน ทนเบิ่งคลิปแนวนี้ไปก่อนเนาะ เฮาก็บ่มีคลิปลงแหละ เนี่ยมีแต่มาอัปเดตนกในคอกนี่แหละให้ FC ทุกคนเบิ่งนะ พาเบื่อกันเด้อ ถ่ายจากช่วงจากพักหนึงเนาะ วันนี้ก็มาอัปเดตอาการนกตัวแม่เนาะ วันนี้ก็สดชื่นขึ้นเยอะเลยนะ ขึ้นหลายเลย เมื่อวานยังโง่เอาตกใจอยู่เห็นมันเงาๆเนาะ มาวันนี้มันดีขึ้นก็ ใครละ อ่ะโอเคเนาะทุกคน มาฮอดนี่ก็สิจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ ฝาก FC ทุกคนเนาะ อย่าพาเบื่อกันเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เนาะ อัปเดตนกตัวแม่ดีขึ้นหลายแล้วทุกคน